อย่าเพิ่งตกใจนะฮะ คืออันเนี้ยผมตั้งใจจะเซอร์ไพรส์น้องลีและทีมงาน ก็เลยเช่าเพนท์เฮาส์ให้ <laughs> เฮ้ย
ฮัลโหล
เป็นไงล่ะ ตื่นเต้นเลยดิ ชอบไหม
ตื่นเต้นมาก
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่มันอะไรเนี่ย เหมือนย้อนยุคแล้วก็มาอยู่เมืองไทยด้วยนะครับ โอ้โห เจ๋งจริง ๆ มื้อเราเต็มมาทำยังไงดี ไม่เป็นไร จะหาวันมากินให้ได้หนึ่งที่ผมกำลังเซ็งอยู่คือผมลืมมาแว่นกันแดดมาเนี่ยสิ ถอดกางเกงให้เลย
เฮ้ย เอาจริงนะเนี่ย
บ้า
ไปที่ร้านอาหาร The Bucket List นะคะ มีคนแนะนำว่าเจ๋ง
ครับ ธรรมดา ยังไม่อร่อย โอ้โห มันแบบ จูซี่อ่ะ
หนาวสะใจ แต่มันก็สวยเลยอะค่ะหาดอู้